สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้ขวัญนะคะ แล้วก็วาเลนไทน์นะคะ
วาเลนไทน์อีกแล้ว
คือหลังจากที่มีคนแบบ request ให้เรามาทำคลิปคู่กันเนี่ยมาสักพักแล้วเนอะแล้วก็เราไม่ได้มีโอกาสมาทำเลยนะคะ
พักใหญ่ อุ๊ยน่าจะเกือบเกือบจะปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ทำเลย
ใช่ เออแล้ววันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้นะคะเราได้ผลิตภัณฑ์ตัวดังนะคะ จากแบรนด์ Kiehl's นั่นเองนะคะ ก็คือ Ultra Facial Cream นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมา review กันอย่างละเอียดเลยว่า มันมีอะไรออกใหม่และตัวเก่าเนี่ยเป็นยังไงใช้ยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คือจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาไม่ได้มี Ultra Facial Cream แค่สูตรเดียว่แล้วนะคะ
อืม ใช
เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าตาของสูตรดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นกระปุกสีขาวแบบนี้เลยแต่ล่าสุดเนี่ยทางแบรนด์เขาออกอีกสูตรมาใหม่เลยนะคะ
อืม นี่เลยค่ะ
นั่นก็คือ Ultra Facial Oil Free Gel Cream นะคะ
อืม ก็ขวัญกับวาเลนไทน์นะคะ คือเราเนี่ยมีสภาพผิวที่แบบแตกต่างกันเลยนะ
ใช
อย่างวาเลนไทน์ก็จะเป็นคนผิวผสมเนาะ
่ ใช่ ก็จะแห้งเฉพาะบริเวณ T-zone ก็แบบผสมนั่นแหละอืม
เออ ใช่ ใช่แล้วส่วนตัวขวัญเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผิวมันมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสิวง่ายด้วยค่ะ ซึ่งสองสูตรที่เขาทำออกมาเนี่ย
ใช่
มันก็บอกเลยว่ามันตอบโจทย์สภาพผิวของเราทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ
ถูกต้อง ถ้าเกิดเป็นเราเนี่ย ก็จะใช้ตัว Ultra Facial Cream นะคะเพราะว่าผิวผสมไปทางแห้งเบาๆนะคะสูตรเนี่ยจะตอบโจทย์มาก
อืม ใช่ อืม อืม
ส่วนพี่ขวัญ
ส่วนตัวสำหรับผิวมันนะคะ จะเป็น Ultra Facial Oil Free Gel Cream นะคะ คือไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็มาในรูปแบบของเจลครีมนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว
อืม
Ultra Facial Cream ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเขาเป็น
ใช่
Moisturizer ที่เกิดมาเพื่อคนผิวแห้งจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องเสริมความชุ่มชื้นขั้นสุดเลยนะคะ
อืม
รวมถึงทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงด้วยนะคะทุกคน คือแบรนด์เขาเคลมมาเลยว่าสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม ทีนี้เรามาดูในแง่ส่วนผสมนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเด่นในเรื่องเติมน้ำนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันดีๆให้ผิวเนาะ เขามีทั้งกลุ่มที่เป็นไกลโคโปรตีนนะคะ แล้วก็สควอเลนนะคะ บอกเลยว่าส่วนผสมเนี้ยคือจะเหมาะกับคนที่หน้าแห้งมากๆ หรือผิวที่แบบแตกลอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วยิ่งที่แบบเขาใส่สควอเลนมาเนี่ย สควอเลนเขาจะมีลักษณะที่มันคล้ายกับน้ำมันในผิวของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทามันก็จะแบบซึมเข้าไปในผิวได้ดี
อืม
แล้วก็ทำงานได้ดี ปกป้องผิวที่แบบมันแห้งลอกมากๆเนี่ย
ใช่
แล้วจริงๆอะสูตรเนี้ยค่ะสีขาวเนี่ยคือขวัญอะเคยใช้นะ จะบอกว่ามันใช้ได้นะหน้ามันอะแต่ว่าก็คือต้องใช้น้อยนิดนึงเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูสูตรสีฟ้ากันบ้างกับ
อืม
Ultra Facial Oil Free Gel Cream คือชื่อยาวนิดนึงเราก็จะแอบลืมนะคะคือสูตรนี้เนี่ยคือทำขึ้นมาเพื่อคนผิวมันโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเพิ่งปรับสูตรด้วย
Oil Free Gel Cream <laughs> อืม ถูกต้องค่ะ
เขาไม่มีเอทิลแอลกอฮอล์แล้วนะคะ
อืม
ก็เลยจะอ่อนโยนขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ
อืม พอมันเป็นสูตรใหม่อะค่ะ เขาปรับปรุงใหม่นะ ให้อ่อนโยนกว่าเดิม เขาก็ตัดแอลกอฮอล์ทิ้งไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีส่วนผสมที่เติมน้ำให้ผิวได้ดีอยู่ สำหรับคนที่ผิวมัน ก็คือเขาก็จะมีทั้งแบบกลีเซอรีน
อืม
แล้วก็มีพวกไกลโคโปรตีนเนี่ยเหมือนกับรุ่นนี้เลยนะคะ มันก็ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดี
อืม
แต่ก็ยังให้สัมผัสที่มันเบาขึ้นทาง่ายขึ้น
อืม
แล้วเขาอะก็จะเป็นเนื้อเจลครีมเลยนะคะ คือทาได้หนาๆแล้วก็จะไม่รู้สึกว่ามันเหนอะหนะเลยอะมันแบบกำลังดีมากๆสำหรับผิวมันเลยค่ะ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู texture กันดีกว่านะคะว่า
อืม
สอง ตัวเขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจาก
ค่ะ
Ultra Facial Cream กันก่อนเลยเนาะก็คือตัวนี้นะคะ
อืม
เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ
อืม
เขาจะดูเหมือนข้นแต่จริงๆแล้ว เกลี่ยง่ายมาก
ใช่แต่ จริงเนื้อเขาจะลื่นแล้วก็มีความเบานะแต่พอ่ทาเราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมัน
อืม ใช
rich มาก คือมันจะเข้มข้น่นะคะ
ใช เข้มข้นแบบลื่นๆนะคะทาไปปั๊บชุ่มชื้นปุ๊บนะคะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวดู
อ่ะ
สีฟ้า
ตัวสูตรใหม่นะคะ Ultra Facial Oil Free Gel Cream นะคะ ตัวนี้คือทาแล้วว่า feeling จะเย็นสบายมากๆ เพราะว่ามันเป็นเจลครีมเนาะ
อืม
แล้วก็จะลื่นเบาผิวนะคะ จะ feeling เนี่ยจะแตกต่างกับเจ้าตัว Facial Cream ปกติเลยนะคะ
อืม
แต่อันนี้คือจะแบบสดชื่นเย็นสบายนะคะ
อืม
ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวมันนั่นเองค่ะ
สำหรับ Ultra Facial Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ย
อืม
อย่างที่บอก ถึงแม้เนื้อเขาจะดูข้นนะคะแต่ว่าพอ่ลงผิวไปแล้วเกลี่ยง่ายมากนะคะคือเกลี่ยไปแล้วเนี่ย
ใช อืม จริง
จะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นทันทีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ใช่
ใช่
feeling แบบเหนอะหนะเหมือนทาครีมหนักๆใดๆนะคะคือด้วยความที่
อืม
feeling มันลื่นแล้วด้วย ก็เลยมีแต่ความผิว glow เบาๆนะคะ
อืม
แล้วก็ได้ความชุ่มชื้นหนักๆเต็มที่เลยจากตัวนี้นะคะ
จริง อืม ก็สำหรับ Ultra Facial Oil Free Gel Cream นะคะ คือทาไปแล้วเนี่ยก็จะเย็นสบายอย่างที่แบบขวัญบอกไปเลยเนาะ คือทาบางๆ ก็จะได้ feel แบบสดชื่นนะคะแต่งหน้าต่อมันก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครที่หน้ามันแต่ก็มีบางส่วนที่แห้งจากการแบบรักษาสิวหรือเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ
อืม
แพ้นั่นนี่มา ก็สามารถ mix ได้นะ คือตรงที่เราหน้าไม่ได้แบบว่าแห้งมาก
อืม
เราก็ใช้สูตรนี้นะ ตรงไหนที่แห้งเป็นพิเศษ เช่น ใต้ตาหรือว่าแบบตรงขอบจมูกขอบปากที่มันชอบแห้งๆใช่ปะ
อืม
เราก็ทาเจ้า Ultra Facial Cream ได้เลยคือทั้งสองตัวเนี้ยอ่อนโยนมากๆนะคะคือเขาไม่มีน้ำหอมเลย
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราทาไปใต้ตาอะไรเงี้ยมันก็แบบปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ มาสรุปกันนะคะเพื่อนๆ
อืม
ก็สำหรับใครที่ต้องการ Moisturizer ที่เน้นเรื่องชุ่มชื้นแน่นๆนะคะ เราก็ขอแนะนำ Ultra Facial จาก
อืม
Kiehl's เลย
ก็ทั้งสองตัวนะคะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ขนาดเนี่ยก็จะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ไปเลือกกันตามสภาพผิวได้เลย ผิวมันก็ใช้สูตร Oil Free Gel Cream ใครผิวแห้งผิวผสมนะคะ ก็ใช้สูตร Ultra Facial Cream นะคะ
ค่ะ สำหรับแหล่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอให้ไว้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ
อืม
ไปช็อปกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่จะได้รู้ว่าควรจะใช้สูตรไหนกันแน่นะคะ
ใช่ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากจะเห็นคลิปคู่เราอีกเนี่ย ก็พิมพ์มาได้เลยนะคะว่าอยากเห็น่คลิปอะไรเราพูดถึงอะไร
<laughs> ใช อืม
review ตัวไหนนะคะจะได้มีไอเดียมาทำคลิปให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะ
ใช่ถูกต้อง ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
ไปก่อน ใช่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ